Youpik เวอร์ชั่นเก่ากับ youpik เวอร์ชั่นใหม่ อันไหนทำง่ายหรือว่าทำยากกว่ากันนะ
OLY MOMMY
สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับวันนี้นะคะก็คือมีหลายๆคนเนี่ยสอบถามหลังบ้านมากันเยอะพอสมควรนะคะ เกี่ยวกับ youpik เวอร์ชันเก่ากับ youpik เวอร์ชันใหม่นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารหรือว่าบางคนก็คือเหมือนกับว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจทำแล้วนะ แต่ว่าเหมือนมันยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึงนะคะ วันนี้นะคะโอลี่ก็เลยเอาเคล็ดลับดีๆอาจจะแบบว่าอ่ะมาฝากแล้วก็มาแบ่งปันให้กันกับทุกๆคนนะคะสำหรับเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ตอนนี้เมื่อ youpik เนี่ยเขาเปลี่ยนเวอร์ชันมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในแอปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะคะ บางคนถามว่าตอนเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยเหมือนจะทำง่ายกว่าหรือเปล่า หรือว่าเวอร์ชั่นใหม่ทำง่ายกว่ากันแน่นะคะ มาค่ะ เรามาคุยกันเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับ youpik ในเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย การที่เรานะคะจะได้อัปเกรด up level เนี่ย นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปหาลูกทีมเรานะคะ หรือว่าหาคนมาซื้อสินค้า youpik Choice ถูกไหมคะทุกคน แต่เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี้ยสินค้า youpik Choice ไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนที่อยากจะหารายได้กับ youpik เนี่ย ก็แค่เข้ามาโหลดแอป แล้วก็ซื้อสินค้าอะไรก็ได้เลย หรือว่าจะเป็นการจ่ายค่าสาธารณูปโภคก็ยังได้ด้วย แล้วก็ข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะไปช็อปสินค้าใน Lazada แล้วก็ได้เงินคืนในทุกๆชิ้นด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือจากว่าคนเก่าๆเนี่ยที่เขาอะเข้ามาสมัครตั้งแต่เวอร์ชั่นเก่าแล้วใช่ไหมทุกคน พอเขาอยากจะอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็น L2 นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าอันเก่าใช่ไหมเราจะต้องมีคนที่มาซื้อ youpik Choice กับเราถึง 20 คนด้วยกัน แต่ว่าพอมาอันใหม่ปุ๊บเนี่ย เขาจะต้องทำใหม่นั้นคือเขาอะถ้าหากว่าเขาจะอัปเกรดจาก L1 ไปเป็น L2 นะคะ เขาก็จะต้องมีคนที่เขาชวนมาสมัครทั้งหมด 15 คนด้วยกัน หรือว่าคนในทีมในองค์กรของเขาในชุมชนของเขาครบ 100 และรวมไปถึงค่าคอมมิชชั่นที่เขาจะต้องหาแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ ให้ครบ 500 บาทด้วยกันนะคะ 3 ข้อด้วยกันเขาถึงจะอัพตัวเองเป็น L2 เพราะว่าอะไร เพราะว่า L1 เนี่ยมันสามารถที่จะลดระดับลงไปเป็น L0 ได้ ซึ่ง L0 เนี่ยเวลาซื้อสินค้าอะไรก็จะได้เงินคืนเหมือนกัน แต่ว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่า L2 และ L1 L2 และ L3 เขาก็เลยอยากจะแบบว่าเป็น L2 คือเป็น L2 เนี่ยเป็นแล้วมันก็เป็นเลยไง มันแบบว่าจะไม่มีการตกขั้นตกเกรดลงไปแล้วนะคะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดอาการท้อ อุ๊ย ฉันจะทำยังไงดี แต่อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนรู้เปล่าว่าอันเก่าอะที่ให้เราเนี่ยมาหาสมาชิกใช่ไหม แต่ทุกคนจะต้องไปซื้อสินค้า youpik Choice ก่อน อันนั้นนะทุกคนรู้เปล่าว่ามันจะมีข้อเสียเปรียบกับข้อได้เปรียบ อันเก่าที่ต้องซื้อสินค้าก่อนเนี่ย บางคนก็คืออาจจะไม่มีเงินทุนในตรงนั้น แต่อันใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะแค่เปิดแอปมา แล้วก็ซื้อของอะไรก็ได้ ในทั้งแอป youpik แล้วก็แอป Lazada ซึ่งทุกคนรู้เปล่าว่าใน Lazada บางทีในช่วงแบบ flash sale มันก็มีของราคา 1 บาทก็มีไงแค่ซื้ออะไรพวกนี้ก็ได้อัปเกรดเป็น L1 แล้ว เพียงแต่ว่าก็ต้องไปแบบว่าต้องกดเช็คอินเรื่อยๆก่อนแค่นั้นเองนะคะ จริงๆการจะหาคนจำนวน 15 คนที่เราไปชวนเขามาเปิดเนี่ย เอาจริงๆมันไม่ได้ยากเลย มันง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็คนทั้ง 15 คนหรือว่ารวมตัวเราเองเนี่ย จะไปหาคนเพิ่มให้มันครบ100 คน เอาจริงๆมันก็ไม่ยาก มันง่ายมากๆ เพราะว่าแค่เปิดแอปช็อปอะไรก็ได้ หรือคุณจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้อัปเกรดเป็น L1 แล้วนะคะ ทีนี้บางคนก็จะมาติดกันตรงที่ค่าคอมสะสมต้องครบด้วย 500 บาท จริงๆ ข้อนี้ทุกคนเราแค่สะสมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคนรู้ไหมว่าค่าสาธารณูปโภคพวกค่าไฟ ค่าน้ำค่าโทรศัพท์ แต่ว่าจะจ่ายได้เฉพาะเครือ AIS เท่านั้นนะคะ พวกเนี้ย เดือนเดือนนึงอ่ะเราจ่ายไปอ่ะทุกคนรู้ป่ะเราได้เงินคืนก็คือเราได้ค่าคอมกลับมาเนี่ยหลายสิบบาทมากเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าบ้านใครใช้ไฟในปริมาณเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อนนะหากว่าเราอยากจะได้ค่าคอมสะสม 500 บาทให้มันลดเร็วทำไงรู้ป่ะทุกคน เราก็ไปหาตามเพื่อนบ้านเรา เอ้ยมานี่มาเดี๋ยวเราจ่ายให้ ก็คือเราสามารถเอาบิลเพื่อนบ้านเนี่ยมาจ่ายได้ด้วยทุกคน เราก็ได้ค่าคอมเพิ่มด้วย แล้วก็คิดดูว่าในแต่ละเดือนน่ะทุกๆบ้านต้องมีอยู่แล้วทั้งค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ แต่โอเคค่าโทรศัพท์เนี่ยมันได้เฉพาะแค่ AIS นะ ค่าเน็ตด้วย เพราะฉะนั้นก็คือถ้าอยากที่จะแบบว่า up level เป็น L2 ไวๆ ก็คือตรงจุดเนี้ยจะได้ค่าคอมสูง หรือไม่ก็หาสินค้าที่มีค่าคอมสูงนะคะ ไปโพสต์ขายอันเนี้ยเราก็จะเก็บ 500 เนี่ยได้อย่างรวดเร็วขึ้นมาทีเดียวนะคะทุกคน ถ้าให้โอลี่นะคะ เทียบระหว่างเวอร์ชั่นเก่ากับเวอร์ชั่นใหม่นะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเวอร์ชั่นใหม่เนี่ย โอเคการหาคนเนี่ยมันง่ายยิ่งขึ้น เพราะว่าเราแค่เปิดแอปมาแล้วเราก็แค่ ชวนให้เขาซื้ออะไรก็ได้อย่างแค่ชิ้นเดียวเนี่ยเขาก็สามารถได้รับเงินคืนแล้วจริงๆ คือมันเป็นการหาคนเพิ่มได้จำนวนเยอะมากขึ้น เพราะว่าใครๆก็ช็อปของ Lazada แต่ช็อปแล้วเอาทุกก่อนนะทุกคนช็อปใน Lazada ทุกคนจะเห็นว่าบางอันเนี่ยมันมีเงินคืนอยู่แล้วถูกป่ะแต่ว่ามันจะต้องเป็นร้านที่เข้าร่วม แล้วเราก็ต้องไปเก็บคูปองเงินคืน แต่ถ้าหากว่าเราช็อปในแอป youpik ผ่านไป Lazada นอกจากใน Lazada เราจะได้เงินคืนแล้วใน youpik เราก็ได้เงินคืนด้วย เพราะว่าในทุกๆชิ้นที่เราช็อปใน Lazada เนี่ยเราได้เงินคืนทั้งหมดไงทุกคนก็เท่ากับได้ 2 ต่อถ้าหากว่าร้านไหนเนี่ยเรามีคูปองเงินคืนมาด้วยเราก็จะได้ 2 ต่อด้วยกัน ซึ่งหลายๆคนช็อปไปแล้วเนี่ยก็ต้องอยากได้เงินคืนยิ่งเป็นการจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หลายๆคนคือมันไม่ได้เงินคืนอยู่แล้วไงแต่อันเนี้ยมันได้เงินคืนการชวนคนมามันถึงง่าย เอาจริงๆการจะแบบว่า หาคนมา15คนหรือว่าทั้ง15คนแล้วก็รวมตัวเราเองให้เป็นชุมชน100คนเอาจริงๆก็คือไม่ได้ยากเลยนะทุกคนมันง่ายมากๆเลยนะคะส่วน500ก็อย่าไปซีเรียสค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆหรือว่าก็ไปทำเคล็ดลับนั่นแหละจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เอาของเพื่อนบ้านมาแป๊บเดียวทุกคนครบ500เลยนะเพราะว่าโอลีก็ทำอยู่ เพราะว่ามันได้ค่าคอมดีไงตรงจุดนี้นะคะทุกคน ก็เรานะเอาจริงๆแล้วเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ทุกคนไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่าข้อแตกต่างระหว่าง L1 L2 L3 ก็คือ L1 เนี่ยถ้าหากว่าเราชวนใครๆมาก็ตามเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาอยู่ในชุมชนเราก็จริงแต่ว่าเรายังไม่ได้ค่าคอมของเขาแต่สำหรับ L2 และ L3 เนี่ยถ้าหากว่าเรามีทีมแล้วก็มีชุมชนจำนวนเยอะๆใช่ไหมเวลาเขาซื้ออะไรเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมจากค่าคอมของเขาอีกทีหนึ่งด้วยไงมันก็เลยทำให้เนี่ยเราเนี่ยมี passive income นะคะทุกคนแล้วมีจุดสำคัญอีกก็คือถ้าหากว่าเราเป็น L2 แล้วใช่ป่ะคนในทีมเราเราสามารถช่วยเหลือเขาให้เขาเป็น L2 ได้เรายังได้เงินโบนัสพิเศษได้อีก 2,000 บาทด้วยกันนะคะทุกคนอันนี้มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่งที่หลายๆคนก็อยากจะได้ตรงจุดนี้คือมันได้กับได้แล้วก็ได้อะจริงๆอะแล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับ Affiliate นะทุกคนมันมีหลายค่ายมีหลายๆที่แต่ส่วนตัวโอลี่คิดว่าทำกับ youpik อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วในการชวนคนง่ายที่สุดแล้วในการจะแบบหาของอะไรไปขายอะเพราะว่า Lazada มีของเยอะมากๆทุกคนแล้วทุกคนก็ช็อป Lazada อยู่แล้วไง อันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าง่ายมากแล้ว ก็ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะช็อปสินค้าอะไรก็ตามแล้วได้เงินคืนนะโดยเฉพาะคนที่ชอบช็อปใน Lazada แนะนำมากๆเลยนะคะ แค่นะคุณไปโหลดแอป youpik นะคะที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะทุกคนจากนั้นนะก็สมัครตามขั้นตอนนะคะตรงใส่รหัสคำเชิญแนะนำมากๆนะคะให้ใส่รหัสคำเชิญนี้ค่ะ108845เพราะว่าเป็นรหัสคำเชิญของโอลี่เองนะคะคนที่ใส่รหัสคำเชิญของโอลี่โอลี่จะพาทุกคนเข้าไปในกลุ่มเพื่อไปเรียนรู้ก่อนว่าเอ๊ะทำยังไงซื้อของอะไรแบบไหนใน Lazada เราถึงจะได้เงินคืนจ่ายค่าน้ำค่าไฟยังไงเราถึงได้เงินคืนนะทุกคนต้องมาศึกษากันก่อนนะคะทุกคนจะบอกว่าศึกษาแป๊บเดียวพอเป็นแล้วเป็นเลยง่ายเลยนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็พอสมัครเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะแล้วก็ทักไลน์มาหากันได้นะคะไลน์อยู่ที่นี่ค่ะใต้รายละเอียดคลิปด้านล่างนี้นะคะทักมานะคะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ทักมาเนี่ยไม่รู้ว่าใครใส่รหัสคำเชิญไปบ้างนะคะก็ทักมาหากันนะจะได้พาทุกคนเข้ากลุ่มนะคะทุกคนอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้กันต่อไปนะคะทุกคนวันนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ